ไอ้นี่ลูกเราบ่ บ่ มีบ่ลูกเราบ่
ลูกเรา
งัวภายในนะเขางัว งัวงัวของ
สบายดีจ้าพี่น้องมาหอดเฮือนแล้วเฮาก็สิมากินข้าวเนาะจ้ะพี่น้องมาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันเด้อ
เอาหายจานมาให้บักนี่ก่อน
ที่จะติดของนี้
มื้อนี้เมนู
ลองมันก็จะเอาไปคือ
โอ้กินข้าวเจ้าละแซ่บ
จุกสิ
ทอดไข่พี่น้องแล้วก็ อ่าอิหยังก็ แกงหน่อไม้พี่น้องสบายดีเนี่ย
จะขอชื่อแกงหน่อไม้บาทพี่น้อง
กินข้าวเหนียว
ลืมเมื่อยแห้ง
เอ้ย ลืมหมด
<laughs> แล้วก็
ทอดไข่ไหม
เดี๋ยวจะให้เบิ่งหน้าตาเด้อพี่น้อง
บ่ได้ไหม
บ่ได้ไหม้เหลืองทองอร่าม
เอาที่เข่ามา
เอออีเมล
ตะวันสบายดีแน่
สบายดีจ้าป้าลุงแม่สิใด
สบายดีปะลุงไว้
หุ้ยโจร แม่อยากให้แม่กินน้ำ
หายไปละครึ่งหนึ่งไว้ว่า <laughs> เบิดไว้แถะ
เบิดละเด้อค่ะพักพร้อม
นี่ พี่น้องแกงหน่อไม้แล้วก็ผัก
มีแต่แนวอยากพี่น้องป่องปลายบ่สุกุสุคน
ผักกินกับผักบงพี่น้องผักคาด
พักคาดกะยา
มาเด้อจ้า
หนูกะยา หนูจะแต่งของ
สิไปใช้อันนี้นะผู้
ข้าวนะ
คนขี้ลักพี่น้องเอาไปเลยครึ่งหนึ่ง
หนูจะไปกินนาค่ะ
มาแม่ลูกทำเนี่ย
พักกระเดี่ยงมันไอ้
กินข้าวเจ้าเนี่ย
ผักกระเดียง
บางคนอะอยากอยากหักได้มัน
อยากอยากฉันก็ลวกไว้อยู่บ่เอามากินกระป่นเศร้านี่มันซ่า
บ่แน่สะโอ้ยเจ้าลวกพักกระเดี่ยงให้กินในเด้อเราอ่ะ
อยู่แน่
ไผ่ลัว
เอาตัว
ไอ้บาง
พ่อมึงลวกไว้แต่คืนนี่
แบ่งเอาเลย
อืม
กระปุ่นโคบมันเลยแซ่บแท้
หมด
ของ
นั่นแหละ
แล้วบ่
ของบ่ว่าเออเฮาก็แต่งมา
นี่แหละเอาไปกินกับหยัง
มาจะเป็นกระปุ่นโคบ
พักเฮาบ่มีมื้อเช้านี่ อืมกำลังง่อย
อืมแซ่บเลยแม่
แซ่บผมนัว
อือหือแซ่บแบบ
เอาให้จะได้จะกินข้าวเจ้าเบิดเลยแม่
ย่างอยู่หมอ
ใส่
ลักเอา
มัน
น้ำกันก็ถอดไข่แล้วเนาะ อิ่มอยู่บ่
จงไว้มึงไว้ อ้าวหมอน่ะว่าสิกินข้าวเจ้าเขาบ่กิน
อืม คือบ่กินเลย
มันบ่มักติ
เอาหมูกินเบิดเลยมันความมันแล้ว
ว่าผู้ชายเล็กน้อยนี่เขาบอกมักจะคน มักแต่ละคน
อืมเอาละหมักกิน พัวเฮาอ่ะ
มันก็กินคือกันมัน
มันสิห้างเอ้าบ่แม่นมันรับอะไร
มันหน่อย
บ่มักแล้วยังกินได้อยู่ได้
บ่สู
อืม
พัวเฮามักอยู่
มันหน่อยไม่เอากิน้
โอ ยแม่นยังอันนี้น่ะ
เอาเอาได้เอามันไปคืนนะมันวินู
เนาะ
เจ้าแหนม
อะไรนะมันห่างออก
มันดีถูกแล้ว
เจ้าแหนม
เอ๊ะสัว
เอ้าซุปเปอร์จะไปสร้างเฮ็ด
แม่กัน
<laughs>
อืม
ก่อน
ตะวันเห็ดหยังลูก
ช้างมัน
กินข้าวเจ้าจังหัวเราะ
มันสิหักทางนะตะวันเอามันออกลูก อย่ากวยแห้งอย่ากวย ตายกะคัก
มันสิ
โอ้
บาดนี่
มากลูกเอ้ย
ยได้ข้าวเจ้ากันคือยังข้าวเหนียวบาดนี้แม่ข้าวเหนียวก็บ่ได้เอา
มาเด้อจ้ากินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องข้าวเที่ยงหรือข้าวบ่ายคือข้าวแลง
แม่จกมาให้แน่มันกินได้อยู่แหละข้าวนะเอาไปแล้วข้าวออกเมื่อได้
ให้จิ๊บหน่อยนี่
ตัวนั้นเด้อ
นี่
บ่มี อย่าบอกได้ว่าข้าวเบิด เอามาจักหน่อยเดี๋ยวสิมาให้มานำได้มาแรงนะ คันละมาบ่ได้กิน
ฮะบอกกินบ่เบิดตรงนี้
อันนี้ผักครับ
มันจะเจ้าเอา
คือบ่เอาติบหน่อยเฮาบ่
เอาไปติ๊บโลด
ว้าติบบักใหญ่บัก
นี่มาติ๊บมันก็ยังลายอยู่เบิดโลด
หากมีแต่ไอ้บางผู้เดียว
ลงมาหาเมียงลูก อืมเอาตัวนั้นเลยค่ะกินก็พอมั้ย
พอบ่
เอ้า
หาของจังเลยอ่ะ
มาก็บ่คนบ่ปานใดดอก
อืมแซ่บเนาะ
เฮาสิกินข้าวเจ้า
คม
ไม่กินผักยังกิน
เด้อ
กินกินจับ
สุเพิ่นบ่มีแนวถ่ายพี่น้องปองปายถ่ายกินข้าวเด้อ
เอากินข้าว
ต้มอะไรอะไรนะ
เอาต้มไว้เหรอเคย
ตะวันออกมาป้าป้าลูกป้า
ไปแม่เมื่อน้ำป่าเนาะ
อืม
น่ากินนะบูดดอกแกงหน่อไม้ <laughs> อ้อมขาอ้อมเอวนั่นแหละ
อืม
ท่านว่าอยากแกงหน่อไม้อะบ่อึดบ่ บ่อึดบ่มีไส้
นี่ลูกนี่กินข้าวไว้ไว้ โอ้ยหวาน
อืม
อืม
ไผ่ก็ได้หน่วยหนึ่งมื้อนี้นะ <laughs> มือละหน่วยเอาเขามันมีสี่โตหาโตหกโตนี่
หาโตบ่
หาโตมันหายไปเบิดแหละ
หาโต หายไปเดือละโตไก่ก็ได้
อันอันซื้อหัวอาหารนั่น
พี่น้องเอ้ย
จะได้จักมือมื้อนี่ก็ซื้อเก้าพัน มื้อละเก้าพันซื้อหัวอาหารคือมื้อละสองถุง
ผักบกมันใช่มันอ่อนเลย แต่เห็ดกันนะมันก้อนอ่ะ
บายบายเป็นดากินฮอตอะ
อืมครับ
เก่าเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
แกงหน่อไม้ตามเคย อาหารบ้านนอกบ้านนา กินหวัง
ตายตาย
นะลูกเนาะ
ให้มันกินแม่เขาอ่ะ อืมกดไว้
เขากินแกงหน่อไม้ก็บ่รู้ล่ะ
อืม เออคือ
สงสารหมาตอนนี้เนาะ ฉันเป็นผู้ถูกกระทำมาว่ะ
อืม
เอาลูกเอาไว้มาปะนั้นเอา
เธอคือผู้ประสบภัย
เอากินข้าวเอาเอา เอาเอากินข้าว
กะปิเวียดกินกินกับผักกาดทองกับข้าว
เอาลูกเอา
เนี่ย
อืม
ก็ไป
เอ้า อยู่บ้านคอยกินผักเสริมกับกะปิแล้วก็ข้าว เนี่ยมันเชิญ
มีบ้าลูกเลย
อ๋อ
แซ่บใดบ่ลองเบิ่ง
บ่อยาก คันกินกับอันอันนั้นนะกินอยู่ อีหยังก็ แพงบ่นี่นะปีนี่นะ
อืม
เอง
ไปแล้ว
กินกับเจียวน่ะแซ่บ อืมแพงแท้จีนี่บ่ไหวเยอะ
อืม
แพงของจีหมู่นี่
เรือป้าเรือลุงกับผมไม่หอด เอาน่ะ นี่หอดที่รอมาคนแรง
บ่มีขวยจัง
นี่ไว้จับจับไปเลย
โอ้โห คนอับเอ้ย เอาหัวปีจนเท่าหลา
อืม อุ้ย
ไปเอาลงดีว่าลงหลุมเลย
ไวขนาด
ยันหมูอย่าง
ไว้สิอยากทำมา
ไม่อยาก
ผม
ก็ขอกับเจ้า
มันกันมันเป็นดอกคือสิบ่มี เออมันบอกไปแล้วบัดนี้เพราะมันไข่เจ้าสิบ่มี
โอ้
ปวดกินพักกิน เก็บมาลายอยู่บ่นาง
ความนี้อะ
เก็บมาลายพักกิน
มันอยากแก่มันบ่แม่นตัวงามมันเหียนเบิด
ฮะ
มันเหียน
มันเหี่ยน
อืมงามแต่มักฮงละ มันก็เป็นหน่วยใหญ่เลย
มาโก้ก็สิหมากอู่ว่ะ
บ่ดื้อว่ะ
นั่นแหละ มันก็บบืนลงมันก็นอนเฉยอยู่มันหมักอู่อะ
หลายหลายเค็ม เออ
เปล่า
ไก่
ฉันวินหัว
เอามา
ฮะนอนเฉยอยู่
เปล่าฉันวินหัว
กินถู
อิ่มแล้วจ้าพี่น้องเบิดแล
น่ากินเลยลูก้น้ำ
ว
น้ำ
เบิดแล้วจ้าเบิดแล้วพักมันยังคือเก่าพี่น้อง
ไม่ได้ไปเก็บ
แม่วิสั่ง
เก็บมันไปเก็บกัน
จ้าพี่น้องสบายกับจิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหลาเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อพี่น้องจ้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามเด้อจ้าเข้ามาชมมาฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณ
บ่พาวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามึงจบก่อน หมูย่างเดี๋ยวกูเล่นกูคนเดียวสามกำก็แล้ว
ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนเด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบาย
ฝากช่องนี้ด้วยพี่น้อง
จุ๊บมัว ฝ่าใสสาวลาวว้าย
ย่านมันคึมไว้ ย่านมันตก
จุ๊บมา
จุ๊บมัว
บ๊ายบาย
แต่ว่านี่
บ๊ายบาย
ว่านี่